สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายดี พี่น้องสบายลุง
พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกับซองน้องมวย น้องมวยกับมานำพี่น้องมื้อนี้
มางานจริงนะเห็น
สวัสดีป่าลุง
แล้วก็หญ้าด้วงพี่น้องเอ้ยแล้วก็
หนังไก่ผู้เดียว
อืม
เอื้อยเฮาเอื้อยลิ้น
อ่าสบายดีพี่น้อง
ได้ยินข่าวแว่วๆมา
<laughs> ว่า ลูกชายเห็นผีเนาะ
ลูกชายเพิ่นเห็นผีพี่น้องมาพังนำกันว่าสิเป็นจังใด บ่ควรได้พังกันจากปากกันเอื้อยเมื่อคืนนี่โอ้ยขนลุก
แต่เป็นอะไรแรกเฮาก็บ่เห็นกันเฮาก็มาแต่คุดหัวสีดิน
มันมาว่ากัน
อืม
<laughs> มาเลยแม่เห็นผีผีแบบได้รู้ว่า โอ้ผีสองคนว่าซั่น
ตาย ตาย
คนหนึ่งมัน หิมจะเฮาปากแดงใจวายหมอว่า
อืม
อีกคนหนึ่งก้มหน้าโอ้ยลูกเอ้ยว่าเขามันเงยขึ้นมามันจะเป็นแบบแนวใหม่ได้หันมันก้มหน้าอยู่ว่ะ
อืม
จักแหลเฮาเฮาบ่ยากมันว่าคันเฮายากนี่หัวเฮาก็จักสิเป็นอะไรแล้วมันเฮาเฮาบ่ยากมันว่า
อืม อืม
อืมเฮาก็เบิ่งเฮาเมื่อยเฮาจนเมื่อยเบิ่งมันว่า
โอ้ย
เออ บัดเฮาเลี้ยวออกตรงหน้าก็เลี้ยวเข้าไปบัดว่าคุ้มตาดำบ่มีตาดำเบิดมันว่า อันบวนปากแดงน่ะ
อืม
เพิ่นว่า
ผู้ชายผู้ชองบ่
ผู้ชายไปส่ง จนว่าห่วยจนเลยสุดหลุดน้ำแล้วสุดติดกล่องของควันไหนเลย
อืม โอ้เสียใจลูกเด้อ
เจ็บหัวเลืองเขา จ้อย ตาขาวมันมากเสร็จแล้วเสร็จลงทันทีทันใดโลด
อืมฟิว อย่าอัดคงเด้อ ทางน่ะก็พาลูกไปส่งไปดินหมอนกันมา
อ่า
เอื้อเห็นมาแล้ว
อ่า
หลายเรื่องลูกนั่นน่ะก็นั่น
อืม
เป็นมาเลยค่ะ
ว่าโอ้ยว่าจะเป็นทราบเนาะว่าเกิดได้ยังมากก็บ่เคยพอเคยเห็นจักเถื่อเว้นกลางเว้นสิบสองโมงตอนฝนตก
ง่ายเลยนะ ตรงน่ะตอนเที่ยงพอดีเห็น
เห็นกลางเว้น
เออกลางเว้นตอน
เลย
กลางเว้น
เที่ยง
เห็นก็เห็นกลางงามแข็งแข็งจะกลางเที่ยง
เออ เออ แต่ว่ามาแล้วโอ้ยเป็นกระตกใจแล้วมาลูกมาเว้าเนี่ยนะ
อืม
หาเห็นกับกลางเว้นกันคำพ่อเห็นกับกลางเว้นพวกเห็นที่กลางเว้นเป็น
อืม อืม แต่ว่ามาแล้วมาผูกแขนมาสูบรถน้ำหายมา
อืม
ใครว่าอะไรก็เห็นแล้วเห็นยานเนาะบ่เคยพบเคยเห็น
โอ้ยก็ยากนะ
แนวเราบ่เคยรู้เคยเห็นเนาะ
เออยาน
อืม
ปิวอย่าหยอกน้อง
เกิดมาฮะบ่เคยเห็นเคยหูจักง่ายเลย
อืม จะโอ้ยพี่ก็จะมาทราบเนาะกลางเว้นก็เคยเห็นหาเห็นแต่แท้ว่าจะมาอยู่ในตะเนาะจนใหญ่คือบ่เห็นจักเทื่อ
เห็นกับเพิ่นก็เห็นเฉพาะเด็กน้อยหั้นแหล้ว ถ้าผู้ใหญ่ก็สิบ่เห็นดอก
แม่น เออ จะว่า
เฮาก็เคยไปหาเห็ดทางอะไร
อืม
บ่ไปบ่ต้องขึ้นไปหรอก
สองเทื่อ
ก็ลีลงบ้านแพ่แยงลงคนตุกว่า ไปเห็นให้เห็น
ข่อยยังไปบ่ฮอดก็ไปว่านี่ข่อยหาไปบ่ฮอดเหรอข่อยบ่ไปเหรอ
อืม
เห็นกลางเว็นแสกๆ
กลางเว้นแสกๆได้สิบสองโมง
ตอนเที่ยง
อย่างอย่างกลางเว้น
ไปงามแข็งจ้ะ
เห็นบัดผู้ชายสองคนว่าซั่น
อ่า
ผู้หนึ่งได้ยินว่าแขนกุดบ่
เออผู้ยวนผู้กบหนาน่ะแค้นคุดว่าจริงกันมือขับบุกย่างว่าอยู่โกนหวยว่าหักสูงมันว่า
มาเวลามา
อืม
ผู้อยู่เทิงตะพังน่ะตั้มมันว่า
ไหม
อืม
อันผู้ยิ้มใส่ปากแดงน่ะตั้มมันว่า
โอ้
ผู้บานเลี้ยวเข้าไปอีกรอบซองน่ะคุ้มตาดำน่ะ
คุณตาด อืม
ใส่สูทดำหมอว่าเออใส่ขากเบิ่งขากได้เกิดเป็นยังสีดำอยู่ เสื้อกระดำหมอว่าสูงกระดำดำเบิดหมอว่า
ดำเลย
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ยมามาเต้งกระตกใจกันแล้วลูกเหล่าสุพัง
ง่วง
อ่า
แต่คนเยอะถ้ามันบอกเจ้าเราเจ้าเลี้ยงเนี่ยไปเบิ่งแค่กับไปแต่ได้มันปากไว้
อืม แม่นนะหักคือว่า
ยากนางเลย
ได้ยินว่าไปสูดรดน้ำแล้วแต่ว่า
ไปสูตรแล้วว่านนี่
อืม
สูตรรดน้ำว่านนี่เห็ดกองกับอ้วนในว่านนี่
เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเห็นผีเพิ่นว่าขวัญอ่อนนั่นย่อ
อ่า อืมแม่น
ทำแม่เนี่ย
ต้องผูกคอผูกแขนเอา
เพิ่นบ่เห็น
นะ
แล้วก็เฮ็ดกองข้าวขวัญ
อายุประมาณจักปีปะ
สิบสองปี
อืม
สิบสองปี
อ่า
แต่เฮาไปหาเฮ็ดบ่นั้นเฮ็ดอันงาใหม่ตกไข่ก็โง่มามาเลี้ยวทันว่าเป็นงาใหม่ตก
<laughs> เกือบ
แต่อันนั้นก็ยังยื้ออักเลย แข็งใจยืนถึงเติบไผ่กระตายงา
อ่า
คอยแห่งไปผู้เดียวเลยจะหาหน่อไม้ว่างานเขาไปเลยนะ
อ่า
ไปแล้วก็จึงไป
อืมไปอยู่แล้วขอหาอยู่ขอเขาไป
เป็นนวันศิลอยู่บ่เพิ่นจังเห็นนะเห็น แต่เก่าก็
มันจริงบอก
วันศิลแปด
เออก็จะมือวันที่แปดน่ะ
เออศีลแปดนั่นลูก
เพิ่นเห็นน่ะบ่แม่นว่า
วันธรรมดาเลย
บ่แม่นว่าเฮิงนานนะพี่น้องเอ้ยวางสี่ห้ามื้อขึ้นหลังนี่
เจ็ดมือคือหลังหกมือคือหลัง
เออวางสี่ห้ามื้อขึ้นหลังนี่แหละ
เรา
มือ
ศีล
เอา
นี่ก็
แปด
เลยนะมันนี่ก็สิบสอง
มือนี่ก็ได้ชิ้นหนึ่งเนาะก็ได้หกมือ
แม่นมื้อนั้นก็สิบสองห้าก็สี่มื้อ
เออ
สามสี่มื้อ
อืมสามสี่มือ
สี่มื้อนี้
แม่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย
จ้าโอ้ยทำทีหลังเลยอันนี้กัน
อืม
อันนี้เราเอื้อกันยังตกใจ
ไปแน่แต่เพิ่นบ่ย้านเนาะ
เออก็ได้แต่บ่ยาก
พ่อกับแม่เพิ่นก็บ่ได้ร่อนล้นใจเด้อพี่น้องเอ้ยกับพาลูกมาเฮ็ดกองข้าวขวัญ
อืมแม่น
หรือว่าผูกคอต่อแขนเอาย้านขวัญอ่อนย่อๆเพราะว่าเด็กน้อยเห็นผีนี่มันก็ถ้าเฮาปบนี่เขาว่ามันสิบ่ดี
อืม
เพื่อย่างอย่างนี้เราคนหน้าตาดีแต่แม่น่าจะเป็นแบบนี้
เออจนปากบิดปากเบี้ยว
ถ้าไปเห็นอยู่บ้านที่ชาติแม่บอกเนี่ยฮะแล้วไหลงัวไปงัวแต่ก็ที่มาเหยียบละงัวเป็น
อืม
สี่หาที่งัวเขาเขาอะไรก็ที่ละลายมึงพยายามไม่งั้นก็ว่าคุ้มกระงัวก็เงยงานเลี้ยงผมว่างานนครแดงสูงสูง
อ่า อ่า
แกงกับแกงแบบบอกคือคนเนี้ยแต่ว่าเราโพสแบบ
อ่าอันนี้ก็ว่ามันมันก็ว่าคนมันว่าแต่ว่ามันบ่ยาก
ที่ร่างเฮียอยู่ข้างมาว่าคุณละแรงป้าเปื่อยมากสุดเลย
อ่า เบิ่งแล้วได้ก็ยังว่าคนอยู่ว่าซั่น
มาไอ้พวกว่าจริงจะเด้ว่าจันโยกมันก็เป็นร่มเมื่อแล้วก็
เออ
พวกโปกพวกโลกก็เป็นไปทั่วเป็นแก่ก็เป็นผีใช่แบบจนย้อยมันได้ร่างเราโซ่ธรรมดา
อืม อืม
ถ้าอะไรถึงว่า โอ้ มันนิ่งอยู่แบบนี้
อืม
ก็อย่างนี้จะเสือเด้อ
บ่าวขวัญก็ได้ยินพ่อใหญ่พี่เพิ่นนั่นแหละเพิ่นลง
อืม
ลงไปวัดลงไปวัดแล้ว
ไปวัดไปเห็นลาน
ไปเห็นลาน
ไปเห็นลานเราขิงเป็นหยัง
ว่า อืมตัว
เราสู่ลุงพัง
ตัวเฮ็ดหยังตัวสิบวชบ่บ่แล้วว่าซั่นเฮาเห็นผีว่าซั่น
<laughs>
พ่อใหญ่พี่เพิ่นก็หยุดมึงอยู่หั้นแหละเดี๋ยวมึงจังเพิ่นก็รอท่าพังพี่น้องเอ้ย
อืม อ่า
ให้ร้านนั่นเขาเฮ็ดของขวัญแม่น
ร้านเราสุพังร้านเราเราบาดคันเห็นบอกลุงมาลุงเด้อโอ้ยบอกบ่ได้แล้ว บ้านนี่ลาบแล้ว
อืม
มาถามกันคืนมึงยังย่านอยู่มามึงเคยเห็นบ่มันว่า
หากมันน่ะสิบยากล้าไปเพื่อแต่
อืมบ่บ่ของคนแล้วบ่ให้มันไป
มันต้องให้ลูกไปรำอีกหรอก
อืม บ่ไปเด้อบานคันอยากไปใส่ก็ออกถุงหน้าบ่ต้องเขาเล้าว่ะคันไปไปให้ไปเป็นหมู่ว่ะ
อืม
ผู้เดียวบ่ให้ไปว่ะ
อืม
เออมันว่ะแล้วจังหวะกันอยู่บ้านนี่นั่นอยู่เพียงผู้เดียวมันก็ยากมันก็บ่อยากอยู่
น่ะ
ให้น้องอยู่เป็นหมู่นำถ้าจะไปใส่กับปิ้ว มึงอย่าไปอยู่เป็นหมู่กูก่อน
อืม
เออถ้ารอดแล้วแล้วมันคือภาพร่วมร่วมตาตรงคุมตาเขียวเขียวน่ะ
มันคือเห็นแล้วมันรู้จักว่าพี่แล้วมัน
เออของไผก็ว่าว่าพี่เด้
แต่ก่อน พ่อใหญ่ถามเพิ่นพ่อใหญ่พี่ถาม ลูกเพิ่นนั่นแหละผู้เห็นผีหั้นแหละว่าโตย้านบ่บ่ว่าซั่น
เออบ่ได้ย้าน
เพิ่นว่าเห็นย่างตำหลังแซ่บๆๆว่าซั่น
อืมง่วงบ่แห้งแล้วบ่มีไผแล้วตื่น
อืมบ่มีไผตื่น
อืม
เออ
อะไรอย่างวะ
แต่ผู้ใหญ่
แล้วบัดนี้ควันก็สิหาอันควันก็สิไปต้นตื่นนั่นแหละ
แม่น
เออ
แต่ผู้ใหญ่เฮานี่สิบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยมันยากนะมันบอกหูจักยัง
เออ
อืม
ได้บัดนี้ตื่นมาแม่ว่าห้ามเบิ่งรูปผมมึงน่ะมันหล่นอยู่บ่มันก็มายุ่มผม
ท่านล้นดอก
บ่แม่บ่ได้หล่นมันว่า
บ่ทันล้น
ถ้าเด็กน้อยเนี่ยจิตอ่อนและ
อืม
อืม
เห็น ถ้าผู้ใหญ่เฮานี่มันจิตแข็งแล้ว
อ่ะ
ก็ถือว่าบ่ค่อยเห็นกันง่ายๆดอก
หัวจักแล้วค่ะว่าไผเห็นผีกลางเว้นน่ะผมร่วงผมหล่น
หรือว่าเงล่าเนี่ยจนหัวหลุน
อืม
หัวแดงจะถึง
เอาบ่แล้วอันนั้นก็เจ้าแล่น
อืมแล้วโป๊ะเป็นระยะ
อืมอันนี้สิบ่บ่ร่วงบ่จักแล้วมันบ่ได้แล่น บ่ยาก
อืม
มันบ่ยากได้มันก็ยังว่าคนอยู่เด้
มันบ่ยากเนาะ อืม
ยิ้มปากแดงใส่ก็ยังว่าคนอยู่ว่าเขาหลัดป่า
เด็กน้อยเนาะมันบ่จัก
ว่าซั่นน่ะเออจะมายืนเบิ่งลำเบิ่งแล้วลำเบิ่งอีก
จนแน่ใจจนหัวใส่สุดสีใดสี
อืม
เออ
ใด
อันนั้นก็บ่ยอมหนี้ไปใจยืนจิ้มอยู่นะ
บ่ยืนจึงบ่บ่นิ่งบ่ติงมันน่ะติงก็บ่ติงอีหยังก็บ่อีหยังมันน่ะผู้ก้มแล้วก็ก้มอยู่หั่นมันน่ะบ่ได้เงยขึ้นมามันว่า
อืม คันเงยก็จักสิเป็นได้ได้เด้อ
คันเงยจักสิเป็นแบบใดเลยนะขอบคุณเพราะว่า
อืม
โอ้ยคันผู้ก้มน่ะคันเงยขึ้นมาเบิ่งน่ะสิเป็นแบบใดน้องคิงเจ้ามึงน่ะสิเลอบ่จักจักแล้วเฮาก็บ่จัก หากเราบ่ได้ติงได้อีแม่มีแต่ก้มหน้ากูโซอยู่อิงกูกันข้ามกงย่างน่ะ
อืม
มันละว่านั่นนี่
ทำไมเงยขึ้นมาก็บ่เป็นหน้าคนแล้ว
อืม การบานในเมื่อยืนเบิ่งแล้วแล้วก็ไป
อันนี้มันบ่เงย
อืมก็มีแต่ผู้อัน
มันน่ะที่มานอนเดี๋ยวนี้นั่นว่าว่าดีๆนะมันจะเกิดเป็นภาพติดตามมันเนี่ยมันยาก
อืม เออจะว่าคืนนี้ก่อนให้เนาะอยู่เฮือนผู้เดียวน่ะบ่อยู่ได้
อืม
คือกลางคืนน่ะก็ได้
มันยากเลยบ้านหกจักยาก
เออ ปิ้ว ขึ้นมาเป็นหมู่กูได้แม่แต่เก่านั้นบ่ได้ย้านเลยเฮือนตัวเองมึงย้านย่างน้องว่ะ
อืม อืม
เมื่อกูย้านแต่ว่าขึ้นมาบ่น้องว่ะเลี้ยวลงมานะพ่อบ่อยู่ผู้เดียว
อืม
คือสิมันย้าน
ลบแล้วเด็กน้อยเพิ่นลบ
เออมันลบมันย้าน
แม่น
อ้ายโทรมาบอกอ้ายใช่อ้ายเอ้ย
มาฮอดนี่ก็สิบ่ระยะห่างพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็มาเล่าลูกชายเพิ่นเห็นผีวาง
อ้าย อ้ายเอ้ยขึ้นไปหลับโทรศัพท์แน่ลูก
สี่ห้าวันที่ผ่านมานี่แหละ
อืม
เห็นตัวจริงเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตัวคนเลยแต่ก็
อ่า หน้าตาแบบแบบเป็นคน
ขอ อนุญาตนำพี่น้องเอ้ยความความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ใดบ่เชื่อก็เฮาก็บ่ว่าผู้ใดเชื่อก็ก็เชื่อเนาะแนวมันว่าความเชื่อ แต่เฮานี่ว่าเชื่อแล้วเพราะว่าอยู่หันมัน
โอ้ยเชื่อเนาะ มันได้จีว่ามันจะใหญ่ปานนี้
อ่า
เพราะว่า
มันยังบอกว่าจะเชื่อ
สิบสองปีแหละเนาะ
อยู่บ่อนหันไผก็เห็น
อ่า
อืม
ปีกายนี่ก็มีผู้เห็น
อืม
หัวขาดไปกาย
แม่นปีกายนี่เขาก็เห็น
นอนจะแข้งหัวกุดอยู่ไปกาย
แม่น
มันแต่กระตู
เออเห็นแต่กระโตกับบ่าไหล่กับแขนตีนมีโขกหันแต่หัวบ่มีอันนี้เห็นเป็นสาวบ่ได้เห็นอีตอก
แม่นมาฮอดนี่ก็สุมาพาควรเลยพี่น้องเฮาก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ จะได้กระเพาะกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายด
สบายดีี